ปล่อยยึดรถแล้วจบเลยไหม ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือเรายังต้องจ่ายอยู่นะคะ แต่คนจำนวนไม่น้อยเข้าใจว่าพอผ่อนไม่ไหวเนี่ยก็ปล่อยให้ไฟแนนซ์ยึดนะคะ ก็คือจบเลยนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะคะ หลังจากที่ไฟแนนซ์เขายึดรถของเราไปแล้วค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นพวกค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ เช่น ดอกเบี้ยผิดนัดนะคะ ค่าติดตามทวงถามค่าเบี้ยปรับล่าช้านะ ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้ค่ะจะเกิดขึ้นก่อนที่รถจะถูกยึดนะคะ ส่วนที่สองนะคะจะเป็นส่วนต่างจากการขายทอดตลาดนะคะ สมมุติว่าณตอนที่ยึดเนี่ยหนี้เราค้างไฟแนนซ์สี่แสนนะคะ แล้วเขาไปขายได้แค่ สองแสนเท่ากับว่าจะมีส่วนต่าง สองแสนที่เป็นผลขาดทุนนะคะ ตัว สองแสนเนี่ยแหละค่ะเขาจะมาเรียกเก็บจากเรานะคะ ถ้าเราจะสู้คดีเราก็จ้างทนายเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายคดีเลยนะคะ ที่ศาลยกฟ้องให้ผู้เช่าซื้อหรือว่าจำเลยเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบส่วนต่างของการขายทอดตลาดด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะคะ